แบบเสมือนคุณ อ่า ลูกค้าสังเกตนะคะ จมูกเราเนี่ยคือ แจกัน แจกันของเราเนี่ยค่ะ มันจะสวยงามมากนะคะ ถ้ามีไฝตรงปลายจมูก ถ้ามีไฝตรงปลายจมูก เป็นไฝวาสนา แต่ถ้ามันใหญ่เราก็ เอ่อ มันเหมาะสมต้องดูด้วยนะคะ ต้องดูด้วยว่าควรทำหรือไม่ควรทำนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นไฝที่เม็ดใหญ่ แต่ตรงปลายจมูก แต่มันใหญ่เกิน มากกว่าที่จะเก็บไว้เนี่ย ก็ควรจะเอาออกและให้เหลือแต่ดวง วาสนาไฝนะ ตรงเนี้ย ตรงจมูกมีดีหมดเลยเหรอ ไม่ค่ะ ไม่ได้มีดีหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงสันจมูก ไม่ดี มันคือทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอาภัพเลื่อนไหล รุ่มรุ่มดอนดอน เหมือนเรากำลังจะข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้น แต่มันข้ามยากเหลือเกิน เหมือนเรากำลังจะพ้นแล้วล่ะ เรากำลังจะ ตรงนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็จะสร้างความอาภัพ ตรงนี้คือระมัดระวัง ถ้า คือมันควร มันควรจะเอาออกให้โงเ่เฮงของเรานะคะ มันสวยงามแล้วก็ดูดีนะ มั่นคง โงเ่เฮงของเราสำคัญมากนะคะ ตรงไหนต่อเอ่ย ตรงปากเนาะ ตรงปาก ตรงปาก ตรงปากเนี่ย ถ้าอยู่ใน ปากเลย ปากแดงนะคะ ดีคือสีแดง ดำก็ไม่เหมาะสม ทำไมถึงไม่เหมาะสม เพราะเป็นไฝกรกิณี เวลาใช้คำพูดปากเราอะค่ะ มันจะกลายเป็นภัย ปากเราจะไม่เหนืออำนาจ เมื่อไหร่เราไปเจอคนที่มีอำนาจวาสนา เขาจะฟังแต่ไม่ร่วมกับเรา อันนี้ก็ เคลียร์ได้เคลียร์นะคะ ไฝตรงปากเนี่ยคือไม่ ไม่ ไม่ดีเลยนะ ตรงนี้สีดำ ถ้าสีแดงดีไหม ดีนะคะ ตรงคางดีไหม ตรงคางเนี่ยเป็น ไฝที่ อารมณ์อร่วย เมตตาธรรมนะ คำพูดคำจา แต่ต้องก็มีเสริมอีกแล้วค่ะ ถ้ามีไฝตรงคางเนี่ย มันต้องก็มีเสริมนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแล้วไม่เสริม เสริม เสริมด้านไหน ก็ด้านบุญนั่นแหละค่ะ ตรงจุดเนี้ย มันมีที่มาที่ไปอยู่ค่ะ คนไหนที่มีไฝตรงคางเนี่ยค่ะ ไฝตรงคางเนี่ยเป็นไฝที่ดีนะคะ แล้วก็ตามลงมาก็คือรูคอนะคะ ไฝตรงรูคอ ไฝตรงคอคือเป็นไฝโชคดีโชคลาภ แต่เมื่อไหร่ที่เฉียงมาตรงคอนะคะ เฉียงมาตรง ตรง ตรงลำคอเนี่ย เห็นไหมคะ ตรงลำคอเนี่ย อันนี้คือห้ามไปค้ำประกันให้ใครเด็ดขาด เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ เราไปค้ำประกันสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราจะรับภาระหรือเป็นแพะนั่นเอง ดังนั้นไฝตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นไฝห้ามค้ำประกันหรือไฝพึ่งพาคู่ครองไม่ได้ เวลาคุณมีสามี คุณก็เลี้ยงสามี เวลาคุณมีแฟน แฟนจะดีแต่คนแรกๆ แต่สุดท้ายแล้วแฟนไม่ดีกับเรานะคะ ตรงนี้นะเคลียร์ได้เคลียร์นะคะ แล้วก็อ้อมมานิดนึง ก็คือกลางหลัง นะคะ หลังของเราเห็นไหมคะ หลังของเรา